You holding up okay?
เจ้าไม่เป็นอะไรเนาะ
Good. Yeah, you?
ใช่เจ้าล่ะ
Yeah.
เด
Cal,
แคล
I've been working with you some time now.
ข้าทำงานกับเจ้ามาก็นาน
I've never seen you do anything like that before.
ข้าไม่เคยเห็นเจ้าทำอะไรอย่างนั้นมาก่อนนะ
<laughs> We've been through some hell together.
ทั้งที่เราก็ผ่าน อะไรกันมาตั้งเยอะอะมากมายอะ
So,
เพราะงั้นน่ะ
I know the risk that you took for me.
ข้ารู้ว่ามันเสี่ยงขนาดไหนที่เจ้าช่วยข้า
I
ข้าแค่ไม่รู้จะตอบแทนยังไง
don't know how to repay you.
ดีอะ
Don't mention it.
ก็ไม่ต้องพูดถึง มัน
I mean it.
แค่นั้นก็พอ
Oh, you don't have to worry about me.
เอาไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นน่ะ
This place,
ข้าว่าอีนี่ต้องโดนจับไปเค้นแน่เลยมันปักโบ้ง
it's not safe.
<laughs> ฉันเดานะไอ้นี่มันดูแบบ
Maybe you should,
กลัวตายอยู่นะ บางทีเจ้าแบบว่า
disappear.
หายตัวไปซะ
Just gotta head back to my place, grab my bag.
ข้าแค่จะกลับไปที่ห้อง หยิบกระเป๋า
Tappers owes me a favor.
Huh. I heard he was up on Nar Shaddaa.
แทบเบอร์ เหรอ ได้ยินว่าเขาอยู่ที่นาซาด้าเหรอ
Yeah. You won't be seeing me for a while, Prof.
คงนั่นน่ะไม่ได้เจอมาสักพักแล้วอ่ะ
Yeah.
ใช่ นี่ข้าจำไม่ได้แล้วว่าเสียงพระเอกเป็นยังไงนะ
Okay.
คะ
Okay, Cal.
<laughs> เฮ้ย มีถอนหายใจแบบเฮ้ย อันนี้คือหน้าคมสุดแล้วใช่ไหม อันนี้คือ งีบเหรอ งีบไปแป๊บเดียวเพื่อนหายเอาแล้ว ลางสังหรณ์ฉัน เอ๊ะแต่ถ้าทุกคนเคยดูมาก่อน ทุกคนก็อาจจะรู้ไงมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ฉันไม่เคยดู
Prof?
ฟรอด หรือว่ามันฝันวะ โอเพน <laughs> หวัดดีเต้าหุ่นยนต์ โอ้ตรงนี้ก็มีคนนั่งนะเนี่ย โอ้แล้วมันมืดๆสว่างวอดในวาร์ปไปไหนอะวิ่งได้ไหม
Prof, wait up.
ไม่ได้ด้วย น่าเห็นไหม เอ้ย NPC วาร์ปหายไปกับแสง มันเป็นเพราะคอมฉันหรือมันตั้งใจให้เป็นแบบนี้ <laughs> เอ้ย
Where are you going?
นี่ฉันว่าฉันฝันว่ะหลอนๆอย่างเงี้ยใช่เลย อยู่ๆประชาชนก็วาร์ปหายไปกับแสง เงามืด เอานั่น ก็คือคิดจะตัดก็ตัดอย่างนี้เลยเหรอคะ ฉาก แล้วทำไมฉันงอตัวอย่างเงี้ย เฮ้ยคุณ วิ่งได้ยัง ยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็รับชม ฮะ อ๋อ อันนี้เสียงเตือนเหรอ คิดว่าตัวอะไรร้อง อันนี้คืออะไร ช่องเปิด อุ้ย ตกใจหมด เอ้า ซิด <laughs> หน้านายเหมือนซิดเลยอ่ะฉันคิดว่าซิด
Mark well and listen.
ศิษย์ของข้าตั้งใจฟังข้าอาจารย์
Master. Trust only in the Force.
จงเชื่อในพลัง What น่ะแม้ฉัน
Train has stopped.
เก่ง รถไฟหยุดแล้ว
Yeah,
ใช่
something's going on.
สงสัยมีเรื่อง
Everybody up.
ทุกคนลุกขึ้น
Identification ready.
เตรียมบัตรประชาชน เตรียมบัตรประจำตัวไว้ด้วย <laughs> บัตรประชาชนนะ ฉันก็แปลซะ มาเป็นประเทศไทยเลย
Move out and line up.
<laughs> ออกไปยืนเรียงแถว
Probably just another contraband inspection.
คงจะตรวจของเตือนอย่างที่เคยทำนั่นแหละนะ โอ้จะไม่มี เอาแล้ว นี่มันต้องอลังการขนาดนี้เหรอ แค่รู้ว่าฉันมีพลังเนี่ย อู้ ผู้หญิง เอ้า ทำไมต้องมาตรวจขบวนนี้ แล้วทั้งขบวนมีกันอยู่แค่นี้ อุ้ยชุด เธออย่างสวย
Is this all of them?
มีแค่นี้ ใช่ไหม
Yes, second sister.
ครับ ฉันอ่านชื่อไม่ทัน ชื่ออ่านยาก
We seek a dangerous fugitive. This is no common anarchist, but a devotee
ไม่ใช่แค่สาวกใช่ไหมแต่มันคือผู้ที่ฝักใฝ่ในนิกายเจได
of the treasonous Jedi Order. Failure to turn over this traitor
หากไม่ยอมส่งตัวทรยศมา
will result in a charge of sedition.
ผลที่ตามมาคือจะโดนข้อกล่าวหา อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน
Turn yourself in,
จงมอบตัว
or everyone present
ไม่งั้นพวกเจ้าจะโดนประหารกัน
shall face
ทุกคน
summary execution.
I think it's time someone came forward.
ถ้าว่าควรถึงเวลาที่ให้ใครทุกคนต้องตาย อะไรวะ ข้าเอง
I've been working on this heap a long time.
ทำงานกับข้อขยะพวกนี้มานานนะ
Way before the war.
ก่อนจะมีสงครามอีก
We refit and rebuilt ships.
พวกเราปรับปรุงและสร้าง ยาน
Best in the galaxy.
ยอดเยี่ยมที่สุดในกาแล็ก ซี่
Then came the Empire.
แล้วพวกตะวันก็เข้ามา
And engineers
และพวกวิศวกร
became scrappers.
ก็กลายเป็นคนเก็บซากขยะ
The workers?
คนงานพวก นี้
They just started getting worked.
ก็บางคนได้เพิ่งเริ่มงานด้วยซ้ำอ้าวฉันพกมาทุก วันเหรอเนี่ย
We all know the truth.
เราทั้งหมดต่างรู้ ดี
We're just too afraid to say it.
เพียงแต่ว่าเรากลัวเกินกว่าที่จะพูดออกมา
To the Empire,
สำหรับจักรวรรดิ
we're all just expendable.
เราแค่พวกไร้ค่า
Yes,
ใช่
you are.
เอออ้าวก็คิดว่าจะบอกว่าข้านี่แหละเจไดโอ้โหนายไม่แมนอะ
Look at this. A lightsaber.
ดูสิ lightsaber โอ
I found the Jedi!
้ เจอเจไดแล้ว ตัดแขนมันซะ เอา
What's that? Checking out the disturbance.
โอ้ my god โอ้ยเจ็บนะ มันโคตรเจ็บอะ ไม่ใช่เจ็บนะเจ็บนะมันน่ารักไป
Hold it! Don't move!
อยู่ นิ่งๆอย่าขยับ
How'd you get here?
มาที่นี่ไงก็ไม่เห็นแล้วจะตกลงมาแต่เย็นๆเจอผู้
Got a stowaway.
Hey, you don't need to call the...
หลบหนีแล้ว
Move up!
เอ้า นี่ปานกลางจริงไหมวะเนี่ยทำไมตายเร็วจัง โอเค ไป
You hear that over the comm?
จะได้ยินเสียงนั่นในวิทยุไหม
Jedi? Stay sharp.
จะได้
They won't get past us.
ระวังตัว มันไม่มีทางผ่านเราไปได้หรอก
The traitor! Blast them! Never thought I'd be the last one standing.
ว้าฉันเท่
Contact confirmed. Shoot to kill.
คืออะไร
Get out of the way!
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยมันมีอีก ฉันก็มองไม่เห็นมุมกล้องมันก็เนาะตายหมดยังอะไร ที่ยืนอยู่นั้นใช่ใช่ไหมโอเค
Sealed the cargo door.
โอ้โหนี่ทะลุไปอีกค่ะ อันนี้ฟันได้ไหมฟันได้ค่ะ แต่ก็เดินผ่านไปแล้วนะก็มาฟัน เมื่อกี้ไม่เห็นอะไร แล้วไงกระโดดลงไปเลย อุ้ยฉันเกือบโดดแล้วไหมล่ะ มันมีช่องให้ เดิน
One way out.
อีอุ้ยอุ้ยเวรกรรมเอ้ย อ๋อต้องกด E ด้วย
Gotta keep moving.
ไปทางไหนต่อคะ ขึ้นเลยใช่ไหม
I chose to rest instead. That's how I prepare.
ฮะ
That's how you prepare for death.
นั่นไงฉันว่าแล้วมันต้อง target ก็งงอยู่ว่า control target ไม่มี
Rest when you're dead, Stormtrooper. Eyes up! I hear you.
เอาแล้วมันให้ target ทำ
Someone else attack him!
เพื่อ
Stay back. Just stay back.
โอ้โหเฮ้ยคือว้าไปไหนต่อล่ะ
I'll get you.
ไหนอะ ยังมีอีก
You slip up.
อ๋อต้องรอจังหวะ นี่อ่ะอย่างเท่ค่ะ มีไหม อ๋อมันคือ The Flash เอาแล้วฉันจะวิ่งไป ฟันอันนั้นทำไมมันไปของมันเองนะเมื่อกี้ไม่ได้ขยับอะไร อ๋อมันโดดขึ้นมาจากอันนี้ แล้วนี่คืออะไร โอ้ย อ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเว้ย เท่ไปอีกค่ะ อุ้ย โทษทีนะนายคือลูกหลง บล็อกสิบล็อกบล็อกปัดไปปัดไป
I can't do this by myself.
เอ อ
The fugitive comes this way, I'm ready for it.
อือ มีอะไรให้ฉันเก็บไหม จากประสบการณ์มันต้องมีของให้เก็บค่ะ
Enemy contact. Don't like our chances here. Get in there! I can't hit him! Get the coward! I'm after him. Again! Hit him again!
โอ้ย โอ้ต้องกดแช่ละมั้ง
Let's take him out. Hurry, end it! Be faster! The enemy is severely...
โอ้ยฉันจะตายแล้ว ฉันจะ
Take him out! He's too scared. Don't let up! He couldn't beat you. I can.
My God ฉันเกือบตายแล้วขอละให้ฉันได้ฮิวฉันจะตายแล้ว อีกทีตายแน่ไปไหนต่ออ๋อคิดว่ารอ อ้าวคิดว่าเดินไปได้สรุปต้องฟัน แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหม
Get to the front. Stop the train.
ความลับแตกไปที่กระบวนหน้าอยู่รถไฟซะ สั่งใครวะสั่งฉันเหรอฉันสั่งตัวเอง ฉันสงสัยว่านี่ปีนได้ไหมเนี่ย นี่ทำท่าเหมือนจะปีนได้
Oh no! Need cover.
ต้องหาที่กำบังอู้ตาย ในตัวฉันโอ้ย
Now.
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปทีละนิดดีกว่า เอาวิ่งสิ เอาก็คือมันกดแช่ไม่ได้วิ่งอ่ะ กดครั้งเดียวให้มันตั้งเป็นวิ่ง
Faster!
He's here. I'm ready for your training.
เว้ย ขอบใจมาก อู้ slow motion
They shot the coupling out.
ยิงเป็นชุดเลยอ่ะ ยังไง
Gotta get down. Ah! Ah!
โอ้ my god อันนี้อะไรคัสซีหรือฉันต้องถือ
No, no, no!
โอ้โห What ฉันอยู่ที่ไหนฉันงง แล้วจะต้องลงหรือขึ้นกันแน่วะเนี่ย
Whoa! This is bad!
เอาฉันต้องไปทางไหนอ่ะ แล้วฉันก็จะตายแล้วด้วย ไม่ได้เกาะตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่ โดดขวาไม่ใช่ โดดซ้ายก็ไม่ใช่ แล้วต้องโดดทางไหน ลงอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้นะ เร็วขนาดนี้ฉันลงไปตายสิ ก็เนี่ย ไปต่อได้ เออ ก็ประเดี๋ยวอะ ก็เมื่อกี้มันซ้ายไม่ได้ไง มีเสียงหอบก็แปลนะคะ งานเขาดีจริงอ่ะ เก็บรายละเอียดสุดๆ
Only way is up.
ไปทางไหนต่อเนี่ย ควันอะไรเนี่ย โอ้ my god ไฟไหม้ เหมือนมันคงอยู่เพื่อรอฉัน ว้าย ความที่กระโดดเราต้อง E อีกอะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ มันหลายขั้นตอนนะ กับแป้นพิมพ์ เนี่ย มันต้องชิป E ชิป E ไปเรื่อยๆ Cutscene ได้ยัง ลาก่อน เฮ้ย เลเซอร์แดงมา ผู้ใดอะ เรามาเพื่อช่วย
Who are you?
เจ้าเป็นใครไม่มีเวลาแล้ว มาเร็ว เราจะรับเจ้าเมื่อพร้อม หมายความว่าไง เด้อ แล้วเจ้าจะพร้อมเมื่อไหร่ เมื่อกี้ <laughs> ใคร อเมนดาวอลเลอร์ ไป แล้วมันเอียงนะไหมเนี่ย นี่วิ่งสุดชีวิตแล้วนะ แล้วมันก็แควก
Got an intruder here. You say so.
ผู้ใดยิงวะ ยิงไม่ดิ
What now?
โอ้ ไงต่อล่ะที่นี่ ใช่ ไงต่อล่ะ เราต้อง ไปต่อ
Train stopped?
รถไฟกำลังหยุดแล้ว เราก็จะตายต่อไป อะไรอ่ะ
Oh, this can't be good.
โอ้ ฉากพันล้าน เหมือนซับเวย์เลยอ่ะ เหมือนซับเวย์เลยอ่ะ คุณไออะไรนะเบรกิวอ่ะ เคยเล่นในโทรศัพท์ไหม ที่จะแบบวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็จะมีฉากที่สไลด์ลงอย่างเงี้ยแล้วก็หลบ กระโดด เมื่อกี้ โอ้ย จับไว้ อาเมนด้ามาช่วยแล้ว เร็ว <laughs> โอ้ไม่ แล้วไงต่อ อุ้ย เจ็บแทนอ่ะ โอ้มันลงจอดเลยว่ะ ผู้ใด โอ้ นี่เขาห่อมาอย่างสวย
Going somewhere?
จะไปไหนงั้นเหรอซัดแคนซิสเตอร์เหรอ
I recognize that stance.
ข้าจำท่า แบบนั้นได้
Perhaps you've had some training after all.
เจ้าอาจจะได้รับการฝึกมาบ้าง สินะ
Who was your master?
อาจารย์ของเจ้าคือใครกันล่ะ
Padawan?
พาดาวัน
Someone I killed, perhaps?
ใช่คนที่ข้าเคย
What Jedi gave their life so that you might live?
ฆ่าหรือเปล่า เจไดคนไหนที่สละชีวิตตัวเองเพื่อให้เจ้ารอดหรือ แล้วไง โอ้เวรกรรมเอ้ยพูด
That strike will be your last.
โอ้โอ้แล้วมันก็มาสั่งให้ฉัน spacebar เราจะก็ให้บล็อกเดี๋ยวให้ spacebar จะตายหรอกฉันว่า
This is the price of your arrogance.
แล้วดูเลือดมันไม่ลดเลยจ้ะแต่ฉันจะตายแล้วอีกหนึ่งขีด <laughs> โอ้ยตายเด้อใครก็ได้มาช่วยฉันที ฉันจะไม่ไหวแล้วแล้วทำไมตรงนี้ต้องทำยังไงวะกดคลิกอ่ะ เออนี่มาช่วยหรือมาฆ่าวะเออเร็วไป ฉันนี่ยังรุด
Get on board!
อ๋อชื่อเซียนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อาเบดาไป โอ้เจ็บปานตาย คือตอนสู้ไก่เนี่ยไม่ได้เดินเป๋นะมันมาเดินเป๋ตอนโดนระเบิดของยานเนี่ย นี่ฉันหลบได้จ้ะ กัปตัน อ๋อนี่คือกัปตัน อ๋อแล้วก็วิ่งมาตรงหน้ายานเลย <laughs> มันเกาะเป็นตุ๊กแกเลย เฮ้ย มาขับยานให้ฉันด้วยดีจริง กัปตันนี่ไม่ได้เลยต้องอแมนด้า หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะมันจะอะไรขนาดนี้ แต่จริงเกมนี้มันเกิดก่อนใช่ไหมล่ะมันเกิดก่อน Suicide Squad เยอะเลย Suicide Squad มันปีไหน2023ป่ะหรือ
Okay, shut that thing off and
24 โอเคเก็บไอ้นั่น
grab some seat.
<laughs> แล้วไปนั่งแล้วไปหาที่นั่งได้แล้วโอ้ยฉันยังช็อกอยู่
Thanks for the help.
ขอบคุณที่ ช่วย
But who are you people?
พวกท่านเป็นใครกัน น่ะ
My name is Cere Junda,
ข้าชื่อว่าเซีย จันดา
and this is my captain, Greez Dritus.
นี่คือกัปตันข้า กิสไรเทอร์
How you doing? Yeah, the Mantis is my ship, but you better pay attention to this lady here.
ว่าไง แมนชื่อคือยาน ข้าน่าจะเจ้าควรฟังผู้หญิงคนนี้
So,
เพราะ งั้น
Who are you?
Cal
เจ้าเป็นใครอ่ะแคลเคสตรี
Kestis. Who was that back there?
และอีนางเมื่อกี้ใครอ่ะ
An Imperial Inquisitor.
Inquisitor ของจักรวรรดิ
She's a Force user hunting Jedi survivors.
นะ นางเป็นผู้ใช้พลังที่ ตามล่าเจไดและตอนนี้เธอรู้แล้วเจ้า
And now that she knows who you are,
เป็นใครอ่ะ
she will not stop until she destroys you.
นางจะไม่หยุดจนกว่าจะทำลาย เจ้า ได้
How do you know so much?
แล้วพวก ท่านรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงอ่ะทำไมต้องช่วยข้า
And why'd you help me?
Track Imperial communications.
เราได้ฟังสัญญาณ ของพวกเขา
We heard the Inquisitors were heading to Bracca,
ได้ยินว่า Inquisitor กำลังมุ่งหน้ามา ที่นี่นะ
so we made our move.
เราก็เลยตามมาอ๋อเหรอ
Oh, yeah? And what's the bounty on Jedi these days anyway?
ค่าหัวเจไดสูงเท่าไหร่แล้วล่ะฮะ
That's gratitude for you.
นั่นคำขอบคุณ สำหรับเจ้าเหรอ
I get it. You've been surviving on your own for so long that it's impossible to trust anyone.
ข้า เข้าใจนะว่า เจ้าตัวคนเดียว มานานน่ะ มันเป็นธรรมดาที่จะไม่เชื่อใจใครอ่ะ
And it's what's kept you alive.
และนั่น ทำให้เจ้ารอด
But this is about something bigger
แต่มันมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากกว่าการเอาตัวรอด
than just surviving.
Like what?
อย่างอะไรล่ะ
Like rebuilding the Jedi Order.
การสร้างนิกายเจไดใหม่อีกครั้ง
You too.
พวกท่านเหรอ
Anybody else?
แล้วคน อื่นล่ะ
Oh, we're not good enough for you?
โอ้เรายังดีไม่พอสำหรับเจ้าเหรอ
The Jedi Council?
สภาเจไดอะ
They're gone.
ไม่มีอีกแล้ว ฉันงงแล้วเสียงใครเป็นเสียงใครอ๋อใช่
So I'm all you've got.
ข้าคือคนเดียวที่พวกท่านมีสินะ
Captain,
กัปตัน
set a course for Bogano.
ตั้งเส้นทางไปที่โบกันโฮ
Aye, aye.
รับทราบ
In the meantime,
ระหว่างนี้
try and relax.
พักผ่อนก่อนเถอะ
Go, you're safe.
ไป เถอะตอนนี้เจ้าปลอดภัยแล้ว
For now.
You gotta move on and live your life.
เจ้าต้องใช้ชีวิตเดินไปข้างหน้า
Find your destiny.
ค้นหาชะตาชีวิตตัวเองอะ
Calico!
ระวังเจ้าโอ้ยตื่นงี้
You were talking in your sleep.
อีนี่ เจ้าละเมอตอนกำลังนอนอะพิลึกจะมาแล้วมาจ้องฉัน โอ้ย ability เรายังมีแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดในเกมนี้คืออะไรรู้ไหม ในทุกๆเกมเลย ฉันต้องการแต่งตัวค่ะ เปลี่ยนชุดได้ไหม ฉันไม่พอใจกับชุดที่ให้มา อ่ะ E โอ้ กีตาร์หรือ
That song,
เพลงนั้น
I wrote it
ข้าแต่งเอง
years ago.
หลายปีก่อนนุ่น
You touch an object and witness events connected to it.
เจ้าสัมผัสวัตถุและสัมผัสเหตุการณ์ที่มัน เจอได้
Feel its history.
It's an echo in the force from the object.
มันเป็นเสียงสะท้อนจากพลังในวัตถุ
Many Jedi have that skill.
จะได้ไม่กี่คนนะที่ทำได้
How would you know that?
ท่านรู้ได้ไง
I was once a Jedi,
ข้าก็เคยเป็นเจได
but not anymore.
แต่ไม่ใช่อีกแล้ว
Do I know you?
แล้วข้ารู้จักท่านไหม
No.
ไม่
But I knew your master,
แต่ข้ารู้จักอาจารย์เจ้า
Jaro Tapal.
จาโรพาโท
He was a true guardian of the Republic.
เขาคือ ผู้ปกป้องสาธารณะอะไรอ๋อพับลิก
He was a hero.
เขาคือวีรบุรุษ
Listen.
ฟังนะ
Something happened to me during the Purge.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับข้าช่วงกวาดล้างอ่ะ
I survived,
ข้ารอดมาได้แต่
but my connection to the Force is damaged.
การเชื่อมต่อสู่พลังมันเสียหายอ่ะ
When I meditate, if I let my guard down, I lose control.
เอ้ยมัน หายไปอ่ะ เมื่อใดที่ทำสมาธิข้า จะเสียความควบคุมเสียการ
And it's like I'm back in that moment when
You survived, Cal.
ควบคุมอ่ะ แล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะ เจ้ารอดแล้วค่ะ
And you're not alone.
และเจ้าไม่ได้ตัวคนเดียว
Not anymore.
ไม่อีกแล้ว เราก็อยู่ถึงจุดหมายแล้วอ๋อตอนนี้ทั้งยานมีกันอยู่2คน รวมฉันเป็น3มาถึงจุดหมายถึงก็กระตุกโบกาโนอุ๊ยเขียวก็ดี สวยงามมาก
This is Bogano.
นี่คือดาวโบกาโน
A Jedi I knew discovered it before the Purge.
เจได ที่ข้ารู้จักค้นพบที่นี่ก่อนช่วงการกวาดล้าง
You won't find it on any maps.
มันไม่ได้อยู่ในสาร บนแผนที่
The Empire doesn't know this place exists.
จักรวรรดิเลยไม่รู้สินะ
No.
ไม่
So,
ไงต่อ
what's the plan? We
แผนคืออะไร
hide out here?
ซ่อนอยู่ที่นี่เหรอ
We're done hiding, Cal.
เราพอกับการซ่อนแล้วครับ
See that structure over there?
เห็นสิ่งก่อสร้างนั้นไหม
I believe that vault holds the key to rebuilding the Jedi Order.
ข้าเชื่อ ว่าห้องนิรภัย นั่นคือกุญแจสำคัญสู่การสร้างนิกาย
But it requires someone strong in the Force to pass its test.
เจไดอ่ะ แต่มันต้องใช้คนที่มีพลัง แกร่งกล้าพอจะผ่านบท ทดสอบของมันได้
And since you're not a Jedi anymore, that's why you need me.
หลังจากที่ท่านไม่ใช่เจไดแล้ว ก็เลยต้องการข้าสินะ
I know you don't trust me,
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ เชื่อใจข้า
and I'm not really sure I trust you.
และข้าก็เริ่มไม่เชื่อใจเจ้าเหมือน กัน
But we have a common enemy
แต่เรามีศัตรูคน เดียวกัน
and a common cause.
เหตุผลเดียวกัน
I'll share more of my plan after you reach the vault.
ตาถลน แล้ว <laughs> ข้าบอกแผนที่ให้รู้เพิ่มเติมนะแต่ก่อนจะถึง
But until then,
ตอนนั้นน่ะ
there's someone here I think you should meet.
มีคนหนึ่งที่ข้า อยากให้เจ้าได้
May the Force be with you.
พบอ่ะ ขอพลังจงสถิตจิตกับเจ้า แล้วทำไมคนนี้เคยเป็นเจไดอ่ะ ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไร งุ้ยนั่นมันตัว อะไร
Guess I'm looking for a Jedi then. But if there's already one here,
คิดว่ากำลังมองหาเจได แต่ถ้าที่นี่มีอยู่แล้ว
why does Cere need me?
ทำไมเซียต้องการข้าเอ้าอ๋อเนี่ย แต่พอใช้จอยมันก็คือจะวิ่งเร็วไง ในจังหวะที่เดินเราจะมาเปลี่ยนมาใช้ เอ้ย ใช้แป้นพิมพ์นะ เปลี่ยนมาใช้จอยมันจะได้เดินหล่อๆ และใช้เมาส์ในการขยับมุมกล้องจะสวยงาม แล้วนี่รูอะไรอ่ะ อุ๊ยรังเหรอ อุ๊ยรังนก น้องน่ารักก็ รังหรือหลุมวะ แล้วฉันต้องไปที่ไหนเนี่ย ยาน เข้ายาน อ๋อ อ๋อ มาตามหลุมไอ้พวกนี้ แล้วดู หุบหุบหุบเป็นตามทางเหมือนเป็น GPS ขาฉันก้าวกว้างไว้ป่ะ อันนี้คือตกไปตายสินะ นี่คือเสาอะไร ตรงนี้เหมือนฉันสามารถจะกระดึบไปได้อะ แต่ยังก่อน ปักกล้วยอีก แล้วสินะ
This looks like a safe place to meditate. Just need to focus my mind.
ลองโฟกัสอีกครั้งได้เลย ลองทำสมาธิอีก